ข้างหลังนี่เป็นระบบไหนคะ
อันนี้ที่เห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นระบบสูบน้ำเพื่อการเกษตรนะครับขนาด 1.5 แรงม้านะครับความลึกของบ่อก็อยู่ที่ไม่เกิน 70 เมตรนะครับสำหรับบ่อลูกนี้ อันนี้จะเป็น ระบบ สูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็น เขาเรียกอะไรนะโคกหนองนานะครับ ในเชิงของเกษตรพอเพียงนะครับของลูกค้านะครับที่ เรามาติดตั้งไว้นะครับ สักได้สักระยะหนึ่งนะครับเกิดจากบ่อบาดาลตัวนี้นะครับ น้ำไม่พอนะครับ น้ำไม่พอเราก็มาดำเนินการเปลี่ยนปั๊มให้กับลูกค้าโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลังการติดตั้งแล้วถ้าหากว่าระบบการทำงานไม่ดีนะครับเราก็จะมา service ให้ครับมาบริการให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโดยอุปกรณ์นี้เราก็จะเปลี่ยนปั๊มให้นะครับจากเดิมนั้นใช้ปั๊มขนาดเป็นระบบปั๊ม ACDC นะครับ 1,500 วัตต์ ตอนนี้เราเปลี่ยนระบบปั๊มเลยครับ มาเป็นระบบ AC นะครับเป็นระบบ AC นะครับ ขนาด 1.5 แรงม้าหรือแรงครึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่อให้นะครับ เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่ง จากของเดิมที่เราติดตั้งไว้เดิมอยู่แล้วก็เป็นท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ ครับก็ท่านผู้ชมครับก็ฝากติดตามนะครับหนองหลวงโซล่าเซลล์นะครับในช่องทางของ เฟซบุ๊กนะครับหนองหลวงโซล่าเซลล์หรือทางเพจโซล่าเซลล์หนองหลวงโซล่าเซลล์นะครับหรือจะเป็นทาง ID Line นะครับ 0852687092 นะครับ ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับในระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หนองหลวงโซล่าเซลล์เท่านั้นนะครับ ทีมงานที่คุณภาพนะครับ สวัสดีครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับหนองหลวงโซล่าเซลล์ด้วยนะครับผม